สวัสดีครับ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซีมดเชียงใหม่นะครับ วันนี้โอ๊ตอยู่ที่ถนนช้างม้อยนะครับ ก็คือทางไป ไชน่าทาวน์หรือว่ากาดหลวงเชียงใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือสีสันยามค่ำคืนนะครับ วันนี้โอ๊ตมาลอยกระทงนะครับ แต่ว่ามาดึกนิดนึงนะครับ ก็สามทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ขบวนก็คง เคลื่อนไปได้หลายขบวนแล้วนะครับ ปีนี้โอ๊ตก็ไม่ได้โฟกัสที่ดูขบวนนะครับ แต่ว่าเพราะว่ามีงานที่ร้านด้วยนะครับ แต่ง ชุดให้กับเทพบุตรด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถจอดรถที่ ได้ที่ริมฟุตบาทนะครับ ได้เลยจอดฟรีนะครับ นี่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินมาเยอะแยะมากมายนะครับ คือ เข้ามาในซอยกาดหลวงนี้นะครับถนนช้างม้อยเราก็สามารถเดินไปแค่ประมาณสองร้อยเมตร ก็จะถึงข่วงประตูท่าแพนะครับ ก็คือภาพบรรยากาศของลอยกระทงนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาติ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โอ๊ตเห็นเป็นไวรัลนะครับ ก็คือในการปล่อยโคมลอยนะครับ โคมไฟ นะครับ จุดผางผางประทีป ในโลกโซเชียลนะครับ คือนะครับขบวนก็จะมีประมาณ ยี่สิบ ขบวนขึ้นไปนะครับ เป็นขบวนของมหาวิทยาลัยในภาคส่วนองค์กรต่างๆนะครับ แล้วก็ในลานของประตูท่าแพก็จะมีเวทีกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าลานของประตูท่าแพจะมีอะไรกันบ้างครับ ตอนนี้โอ้ก็ตัดภาพมาที่ลานข่วงประตูท่าแพนะคะ พอมาถึงลานตรงนี้นะครับ ก็จะมี กิจกรรมทำโคมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าทั้งจ้องโคมนะครับ ที่สอนกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ คือน่ารักมากนะครับ ซุ้มนี้ นะครับ กิจกรรมดีๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคมนะครับ ล้านนานะครับ ประดิษฐ์ ประดอยได้อย่างวิจิตรบรรจงนะครับ สวยงามในรูปทรงที่ แปลกตานะครับ และด้านหน้านะครับ ก็จะมี โคมรูปกระต่ายนะครับ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ นะครับ เรียก ได้ว่าเนืองแน่นเลยทีเดียว นะครับ วันนี้มีประกวดเทพบุตรเทพธิดา นพมาศด้วยนะครับ จุด ข่วงประตูท่าแพนะครับ ก็เป็น location นะคะ เป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักจะมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศของหน้าเวทีนะครับ แล้วก็ นะครับ ในส่วนของโคมไฟประดับประดาต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสี่ทุ่มแล้ว คิดว่าขบวน น่าจะหมดแล้วนะครับ มาไม่ทันนะครับ คือกระบวนก็จะเลื่อนนะครับ ย้อนสอนจากข่วงประตูท่าแพนะครับ แต่ อี พี ก่อนหน้านั้นนะครับ โอได้เห็นในส่วนของขบวนนะครับ ที่เขาเตรียมตัวที่จะเคลื่อนไปนะครับ อันนี้ก็ นี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ การประดับประดานะครับ ขบวนก็เลื่อนผ่านนะครับ เราสามารถเห็นได้จากจอมอนิเตอร์ที่บนเวทีนะครับ ก็อัดภาพนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถ ชมได้ ชมขบวนได้จากหน้าจอ นะครับ บนเวทีได้นะครับ นี่ก็คือ นะครับ คือสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าคนไทยนะครับ ก็มานั่งชมได้ที่นี่ได้นะครับ ขบวนแห่ในแต่ละขบวนก็จะประมาณ เหมือนดั่งในภาพนะครับ นี่ก็เป็นภาพการถ่ายทอดสด นะครับ ก็โอจะเป็นรอเป็นปีหน้าละกันนะครับ จะ จัดสรรบริหารเวลาให้ดีกว่านี้นะครับ ซึ่งวันนี้มาไม่ทันขบวนนะครับ ขบวนน่าจะเคลื่อนตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ แล้ว จำนวนขบวนก็อาจจะน้อยกว่า ปีที่ผ่านๆมานะครับ นี่แหละครับภาพบรรยากาศ ที่ สวยงามนะคะ โอ้โห นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของข่วงประตูท่าแพนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว หนาแน่นนะครับ เนืองแน่นเลยทีเดียว แต่ไม่ถึงกับว่าอึดอัดนะครับ แล้วอยากจะบอกว่าตอนนี้หนาวแล้วนะครับ อากาศดีมากๆเลย นะครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับวันนี้ นะครับ ก็พี่ๆสามารถติดตามคลิป short ของโอ๊ตได้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี ถัดไปนะครับ อี พี ต่อไปโอ๊ตจะไป นะครับถ่ายทำตรงที่เป็นซุ้มประตูตรงนั้นด้วยนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี สั้นๆนะครับ ก็ต้องขออนุญาตลำลากันไปก่อน แล้วมาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีนะครับ